นะคะ จากนั้นนะคะใส่หอมแดงลงไปจ้ะนะจ๊ะ แล้วก็ต้นหอมนะจ๊ะที่เราซอยไว้จ้ะนะจ๊ะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะ โขลกต่อจ้ะนะจ๊ะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะจ๊ะทุกคนนะคะลองไปทำกินดูค่ะนะคะ กินกับผักนะคะ กับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยก็อร่อยจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกับ Hern fa In dee เช่นเคยค่ะนะคะ วันนี้นะคะ Hern fa In dee นะคะ ก็มีเมนูอาหารนะคะ ที่จะมานำเสนอทุกๆคนเลยค่ะนะคะ วันนี้นะคะ เมนูอร่อยอร่อยจ้ะนะคะค่ะนะคะ เมนูที่ Hern fa In dee นะคะ อยากจะนำเสนอนะจ๊ะก็คือนะคะ เมนูนะคะตำจั๊กจั่นนะคะ ทุกคนนะคะตำจั๊กจั่นใส่มะม่วงค่ะ ทุกคนนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ เตรียมพร้อมจ้ะนะจ๊ะ หลักๆนะคะ มีหอมแดงนะคะ แล้วก็มีพริกจ้ะนะคะ แล้วก็มีพริกป่นจ้ะทุกคนนะคะ แล้วก็มีข้าวคั่วนะคะ แล้วก็มีผงชูรสนะคะ แล้วก็มีน้ำปลานะคะ แล้วก็มีน้ำปลาร้าจากยี่ห้ออะไรก็ได้จ้ะน้ำปลาร้าต้มสุกแล้วจ้ะนะจ๊ะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยค่ะนะคะ แล้วก็ต้นหอมจ้ะนะจ๊ะ วัตถุดิบของเรานะคะ Hern fa In dee เตรียมพร้อมแล้วจ้า
ค่ะ
ปอกมะม่วงก่อนค่ะทุกคนนะคะ ปอกมะม่วงเสร็จก่อนนะคะ แล้วก็จะมา Hern fa In dee ก็จะมาขูดนะคะ พอขูดเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตำจั๊กจั่นอร่อยๆด้วยกันเลยจ้า Hern fa In dee นะคะ ก็จะหั่นนะคะ ผักชีใบเลื่อยก่อนจ้ะทุกคนนะคะ จากนั้นนะจ๊ะ Hern fa In dee นะคะ ก็จะหั่นนะคะ ต้นหอมจ้ะทุกคนนะคะ นะคะ หลังจากนั้นนะจ๊ะ Hern fa In dee ก็จะหั่นหอมแดงจ้ะนะจ๊ะ หอมแดง Hern fa In dee ใช้6-7หัวนั่นแหละจ้ะทุกคนนะคะ นะคะ ก่อนอื่นนะจ๊ะ Hern fa In dee นะคะ ก็จะปอกนะคะมะม่วงก่อนจ้ะทุกคนนะคะ ปอกมะม่วงเสร็จแล้วนะจ๊ะ Hern fa In dee นะคะ ก็จะล้างก่อนนะคะล้างทำความสะอาดก่อนจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาขูดกันจ้ะนะจ๊ะ มะม่วงก็ Hern fa In dee ใช้1ลูกจ้ะทุกคนนะคะ Hern fa In dee ก็จะขูดมะม่วงเลยจ้ะนะจ๊ะ จ้ะทุกคนนะคะ วัตถุดิบของเราพร้อมแล้วจ้านะจ๊ะเมนูตำจั๊กจั่นนะคะ ใส่มะม่วงอร่อยๆนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้ะนะจ๊ะมะม่วง Hern fa In dee ได้ขูดเรียบร้อยแล้วจ้ะนะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะต้นหอมนะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะนะจ๊ะค่ะนะคะจั๊กจั่นนะคะ ทอดเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะนะจ๊ะแล้วก็พริกป่นนะคะ ค่ะนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ แล้วก็ ผงชูรสนะคะ แล้วก็ข้าวคั่วนะคะ แล้วก็พริกของเรานะคะ เรียบร้อยจ้ะนะคะ เดี๋ยวเรามา ตำนะคะ เมนูนะคะจั๊กจั่นใส่มะม่วงเลยจ้าอร่อยอร่อยด้วยกันจ้ะค่ะ เหินฟ้าอินดี้นะคะ ใช้พริกชี้ฟ้านะคะ ลงไปโขลกนะคะ หลังจากที่เราโขลกพริกพอหยาบๆแล้วใช่ไหมคะทุกคนเหินฟ้าอินดี้ก็จะเอาหอมแดงนะคะ ลงไปโขลกนะคะ สูตรนี้นะคะ เหินฟ้าอินดี้นะคะ จะไม่ใช้เป็นกระเทียมนะจ๊ะทุกคนนะคะ เพราะว่าตำจั๊กจั่นใส่มะม่วงของเรานะคะ ต้องใช้เป็นหอมแดงถึงจะอร่อยนะจ๊ะค่ะโขลกพอหยาบๆก็พอจ้ะ
จากนั้นนะจ๊ะ
เราก็เอาจั๊กจั่นของเรานะคะ ลงไปตำเลยจ้ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะตำจนจั๊กจั่นของเรานะคะ เข้ากันกับพริกนะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ ทุกคนนะคะค่ะนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็จะไปปรุงเครื่องนั้นนะจ๊ะเหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่มะม่วงลงไปจ้ะทุกคนนะคะ
หลังจากนะจ๊ะ
ค่ะนะคะโขลกต่อจ้ะทุกคนนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่หอมแดงลงไปจ้ะนะจ๊ะแล้วก็ต้นหอมนะจ๊ะที่เราซอยไว้จ้ะนะจ๊ะแล้วก็ผักชีใบเลื่อยจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะ โขลกต่อจ้ะนะจ๊ะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะจ๊ะทุกคนนะคะลองไปทำกินดูค่ะนะคะ กินกับผักนะคะ กับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยก็อร่อยจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะ จากนั้นนะคะ เหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปจ้ะทุกคนนะคะข้าวคั่วก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะจ้ะนะจ๊ะ แล้วก็พริกจ้ะทุกคนนะคะพริกคั่วหรือว่าพริกป่นนั่นเองนะจ๊ะคั่วเองหอมอร่อยนะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะนะคะ แล้วก็ผงชูรสจ้ะนะคะคนไหนไม่รับประทานก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะค่ะนะคะ เหินฟ้าอินดี้ใส่ติดปลาช้อนหน่อยนะจ๊ะ ค่ะนะคะขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำปลาร้าต้มสุกแล้วจ้ะทุกคนนะคะอร่อยอร่อยนัวนัวนัวนะจ๊ะ นะคะเรากะเอานะจ๊ะอย่าใส่เยอะเดี๋ยวเค็มจ้ะนะจ๊ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่น้ำปลาลงไปจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะโขลกต่อไปเลยจ้ะทุกคนนะคะ ให้มันเข้าเครื่องจ้ะนะจ๊ะ ตำจั๊กจั่นนะคะ อาหารตามฤดูกาลนะคะ ใส่มะม่วงนี่มันอร่อยมากๆเลยล่ะจ้ะทุกคนนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆหรือว่ากินกับข้าวสวยก็ได้ค่ะนะคะ กินแหนมกับผักนะคะ อร่อยมากๆเลยจ้ะนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาตักนะคะ รับประทานกับเหินฟ้าอินดี้จ้านะคะตำจั๊กจั่นใส่มะม่วงค่ะเหินฟ้าอินดี้นะคะ ตักเสิร์ฟแล้วจ้ะนะจ๊ะ เดี๋ยวตักใส่จานนะคะ กินอร่อยๆจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยนี้แล้วกันนะจ๊ะทุกคนนะคะ กินแล้วติดใจเลยจ้ะนะจ๊ะอร่อยมากๆเลยจ้ะนะจ๊ะทุกคนนะคะ นี่นะคะ ตำจั๊กจั่นของเรานะคะ อร่อยอร่อยจ้า ทุกคนนะคะ เหินฟ้าอินดี้นะคะ ได้ตักเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วจ้ะนะคะ กินคู่กับผักของเรานะคะ แล้วก็แตงกวาจ้ะนะจ๊ะมาจะอร่อยอร่อยด้วยกันจ้ะนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ขอแต่งหน้านิดนึงนะคะโรยด้วย ผักชีใบเลื่อยจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะ อร่อยมากๆเลยจ้ะสูตรนี้นะจ๊ะ จ้ะเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนนะคะ มารับประทานด้วยกันกับเหินฟ้าอินดี้จ้านะคะตำจั๊กจั่นนะคะ ใส่มะม่วงนะคะแซ่บแซ่บอร่อยมากๆเลยจ้ะทุกคนนะคะ กินคู่กับผักนะคะ ผักสดก็ได้ผักลวกก็ได้จ้านะคะ วันนี้นะคะเหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็ได้พาทุกคนนะคะ มาทำเมนูนะคะตำจั๊กจั่นนะคะ อาหารตามฤดูกาลนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ปีหนึ่งได้กินหนหนึ่งนะละจ้ะทุกคนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านะคะ เหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะจ๊ะก่อนจะจากกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งนะคะ ให้กับเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะจ๊ะเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เหินฟ้าอินดี้จ้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆทุกคนจ้า ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนค่ะ